แจกที่นี่ทั้งหนึ่งเราต้องให้เขาหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวหนูแจกไว้ใช่เลยจ้ะแม่จ๋าขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ อย่าลืมไปอุดหนุนคุณพระนะคะและตอนนี้ ศิลปินของเราพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมจะไปเจอกับเขากันหรือยังจ๊ะ กรุงละมุนของเราในวันนี้จะละมุนมากยิ่งขึ้น พร้อมกันกับผู้ชายคนนี้ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับไรอัล กาจบัณฑิตค่ะ
ป้าหนูชอบพี่มาป้าแท้ๆเลยอะ แท้เลยป้าแท้ๆโดยสายเลือดเลย การที่เขามาผู้ชายอย่างเงี้ยมันทำให้สื่อถึงว่าเขาน่ะไม่อืมเป็นคนในบ้านผู้ชายไหม ใช่เลย เขากรี๊ดพี่หนักกว่ากรี๊ดผมอีก ขอบคุณครับ ทีเขาแล้วมันไม่ให้ตังค์เขาละ ให้เขาสักหน่อยสิ ฮะไม่ไม่ให้เลยไม่มี อ๋อให้ให้ให้ร้านหมดแล้วโอเคโอเค ครับครับ คุยที่บ้านไม่ได้เพราะเขาออกหน้าออกตา นะขอบคุณครับอะไรนะ ได้ครับได้ครับได้ครับกล้องไหนดีจ๊ะกล้องนี้นะโอเคมา ฝนยังตกอยู่ไหมฮะข้างหลัง ฮะ ว่าแล้วเชียวเพราะว่าให้แม่เดือนในปากตะไคร้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ อ่า ปลอดภัยแล้วให้แม่เดือนปากตะไคร้นะขอบคุณครับฮะ ทำไมไม่ให้ป้าป้อมปาก โอ้โห สึนามิเข้ากรุงเทพนะ นะ ตึกสิบชั้นนี่จมมิดเลยนะถ้าเขาป้อมปากอะมาต่อเลยจ้ะ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ว่าใจโดยไม่ต้องบอก ว่ารักว่าชอบเธอมากแล้วที่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอ ใจกันเลย อาจ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยอาหน้าตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นว่าตื่นเต้นและเห็นแต่เฉยทำดีลูกเธอเธอยังเคยที่พอ จนนาทีสุดท้ายยอมมายอมให้ประจาน ตะโกนร้องร้องหาจนลั่นมาอยากแต่งงานกับเธอ น่ารักมาก หน้าก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเลย เอาหน้าตาก็เห็น และหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่ เฉยทำดีลูกเธอเปิดยังเคยที่โทษ น้ำตา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมมายอมให้ประจาน ตะโกนร้องร้องหาจนลั่นลานอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ คนไหนอะ หลายคนเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณน้องตัวเล็กด้วยนะฮะ จากมือขอบคุณครับน่ารักมาก ขอบคุณครับได้เลยครับ ได้เลยครับแม่ขอบคุณครับหันหน้าหันหน้าอ่าหันหน้าอ่ามอง ถ้ายังไงดี แม่ถ่ายรูปก่อนแม่ถ่ายรูปก่อน ไปแล้วนะไม่ถ่ายนะโอเคไม่ได้ยินกันมาถ่ายไหมลูกจ๋า อ่าหนูถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูป อ่ะยิ้มยิ้ม น่ารักมากขอบคุณครับ เฮ้ยเขิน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  แม่จะขโมยนะอ่า ขอบคุณครับขอบคุณอันดับหนึ่งขอบคุณมากครับแม่ครับ นะ อะไรนะวันนี้หล่อมาก ไม่อยากหล่อแค่วันนี้อยากหล่อทุกวันนะ ดูในห้องตีไม่ค่อยพอใจนะบอกทุกวัน ขอบคุณครับ เกินขนาด ลาไม่หมดแล้ว โทษที ให้ยิงสิ่งละมาติงลิงติงลิงติงลิงจึงจึงจึงเลย ขอบคุณครับ จับมือเขาหน่อย จับมือพอแล้วจับมาไปแล้ว ไหนดูสิไหนดู อะไรยุ่ยติดมือมาเนี่ย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอาการออก จ้าจ้านางก็พาป้าดุนะฮะ เฮ้ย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 ขอบคุณครับ ครับ มันก็นะจ๊ะ มองหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะทุกข์ในหัวใจแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแบรนด์เนมก็ใส่ให้เขาตาทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้มและทุกอย่างมันเป็นคู่จิ้นเล่นกันจนชินกันเลยไม่ควรดินทามันก็เลยเป็นข่าวที่คนก็ให้ฉายาไอเราก็มีหน้าตาเป็นนางเอาข้างกายไม่มามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตาให้แต่วันไหนหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเป็นแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันต่อจากนี้ไปด้วยกันจะได้แต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมาให้ใคร คือบนมนต์คาเฟ่มาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาใจให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า